ไปดูนะคะต้อนรับเทศกาลกินเจกันสักหน่อยค่ะเตรียมตัวกันพร้อมหรือยังคะเหล่าบรรดาที่จะต้องกินเจกันนะคะต้องที่นี่ค่ะไอคอนสยามและเมืองสุขสยามนะคะต้อนรับเทศกาลกินเจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดงาน J licious เจนี้อร่อยได้ทุกเมนูนานาชาติให้สายบุญและคนรักสุขภาพได้อิ่มบุญอิ่มใจเพลิดเพลินกับรสชาติไม่ธรรมดาของเมนูเจตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคมค่ะไอคอนสยามนะคะพร้อมเสิร์ฟความอร่อยจากเมนูอาหารเจที่ดีต่อใจแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยจากร้านดังมากมายเลยค่ะอย่างเช่น Bossa by Cocotte นะคะที่สร้างสรรค์เมนูอาหารเจให้คนรักอาหารอิตาเลียนได้อร่อยรับเทศกาลมงคลตามมาด้วยจัมโบ้ซีฟู้ดพร้อมเสิร์ฟเมนูหลากหลายมีเห็ดเป๋าฮื้อเจซุปเต้าหู้เต้าหู้หม้อดินข้าวผัดห้าเซียนและรับประกันความอร่อยแบบละเมียดละไมแบบตำรับสิงคโปร์แท้ๆเลยพลาดไม่ได้เลยค่ะคาโนริ hand roll bar ร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์ hand roll แสนอร่อย Coffee Beans by ดาวมีข้าวผัดน้ำเลียบเจก๋วยเตี๋ยวราดหน้าฟองเต้าหู้ตุ๋นเจปอเปี๊ยะทอดเจของหวานก็มีค่ะไอศครีมวานิลา mix berry นะคะหรือจะไปที่ร้าน Bianca Italian Restaurant ชวนชิมเมนู Pumpkin and Gorgonzola นะคะพาสต้าเส้นสดหอมฟักทองผสมชีสเจสำหรับคนรักอาหารไทยนี่พลาดไม่ได้ค่ะต้องไปเมนูผัดไทยเต้าหู้แกงเขียวหวานเต้าหู้ที่ร้าน Have a Seat นะคะนอกจากนี้ก็ยังเมนูเครื่องดื่มของหวานแล้วก็ไอศครีมเจให้เลือกมากมายเลยฝั่งของเมืองสุขสยามไอคอนสยามชั้น จี ค่ะเขาจะมีเมนูเจจากสี่ภาคเลยนะคะมาให้เลือกกันแบบอิ่มอร่อยเลยอย่างเช่นน้ำพริกอ่องเจอันนี้เป็นภาคเหนือน้ำตกเจมาจากภาคอีสานค่ะคั่วกลิ้งเจจากภาคใต้แล้วก็เมนูจากภาคกลางอีกมากมายที่พิเศษที่สุดเลยนะคะจะเป็นอาหารเจฟิวชั่นรังสรรค์ทั้งสไตล์ Asian ยุโรปเอามาให้เลือกชิมสปาเกตตี้เพสโต้กุ้งทองโอ้โหแค่ชื่อคุณผู้ชมน่าทานแล้วอ่ะข้าวยำเกาหลีก็มีแล้วก็ไปไหว้ขอพรพระโพธิสัตว์กวนอิมปางพันกรเพื่อความเป็นสิริมงคลได้ด้วยพร้อมกับการแสดงทางวัฒนธรรมไทยจีนที่ตระการตามากๆเลยค่ะ
ปีนี้ไอคอนสยามร่วมกับเมืองสุขสยาม จัดงานเทศกาลอิ่มบุญอิ่มเจสี่ภาคนะครับ ปีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าวัตถุดิบในการทำอาหารเจเนี่ยมันพัฒนาไปเยอะมาก คอนเซปต์ของเราคือเรา collaboration กันระหว่าง อาหารไทยสี่ภาค ร่วมกับอาหารอินเตอร์นะครับ collab กับอาหารยุโรป อาหารอเมริกา อาหารจีนในเอเชียอะไรต่างๆ หลายๆ หลาย ๆ ชนิดนะครับ หลายร้อยเมนูที่สุขสยามรังสรรค์ขึ้นมาโดยเชฟเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นที่ต้อนรับให้ชาวต่างชาติและคนไทยที่เข้ามาในเมืองสุขสยามเนี่ยได้รับประทานอาหารเจที่มีรสชาติที่แปลก แล้วก็ได้ตามรสชาติของชาวต่างชาติที่เข้ามาเลย ท่านที่ทานอาหารเจปีนี้นะครับ อยากจะให้มาที่ไอคอนสยามเมืองสุขสยามนะครับ เพื่อมาลองเชิญชิมชมอาหารนะครับ แล้วก็เรานำไปฝากอาหาร นำไปฝากญาติพี่น้องอยู่ที่บ้านนะครับ สุขสยามจัดงานนี้ขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ต้องเชิญชวนตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาตอนเช้าจนถึง สี่ทุ่มทุกวันครับ
และสำหรับ ไอ ซี เอส Lifestyle Complex นะคะที่อยู่ตรงข้ามกับไอคอนสยามก็มีร้านอาหารและเครื่องดื่มนำเมนูเจมาให้ได้ลิ้มลองเช่นกันค่ะ อย่างเช่น Get Fresh Booth Juice Bar ฟุกุมัทฉะนะคะ เทศกาลเจปีนี้บอกได้เลยค่ะว่าอย่าพลาดจริงๆ มาร่วมสร้างกุศลพร้อมอิ่มอร่อยไปกับเมนูเจที่ดีต่อใจและดีต่อสุขภาพ ในงาน J licious เจนี้อร่อยได้ทุกเมนูนานาชาติ ณ ไอคอนสยามและ ไอ ซี เอส และอิ่มบุญอิ่มเจสี่ภาคณเมืองสุขสยามชั้น จี วันนี้ไปจนถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะคะ สามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของไอคอนสยาม หรือว่าจะโทรไปที่ หนึ่งสามสามแปด ก็ได้ค่ะ
นะครับพักกันครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาติดตามข่าวข้นคนข่าวกันต่อครับ